ความคืบหน้าคดีใหญ่สาวอายุ 17 ปีที่กล่าวหาว่าโดนนายสมรักคำสิงห์ล่วงละเมิดทางเพศ ล่าสุดแม่ของสาวอายุ 17 ออกมายืนยันว่าไม่ได้จะแบล็กเมลนายสมรักแต่อย่างใดไปฟังครับ
บอกอะไรกับ
อยากจะขอโทษสังคม
อยากบอกอะไร
คุณแม่อยากจะพูดอะไรในใจ
อยากจะบอกอะไรในใจ
ที่ดูแลลูกตัวเองไม่ดีพอ ที่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ เด็กไม่ควรเข้าสถานบันเทิง เรื่องตังค์ไม่เอาจ้ะ
คิดแบล็กเมลเขาไหม
ไม่จ้ะ ไม่เคยคิดเลย
ถ้าเกิดสมมุติเขาเจรจาหรือขอเจรจาต่างๆคุณแม่จะยอมเจรจากับเขาไหมฮะ
ไม่จ้ะ จะดำเนินการให้ถึงที่สุด
นี่เป็นเสียงที่สั่นเครือของคุณแม่เด็กหญิงวัย 17 ปีที่บอกว่ารู้สึกผิดที่ดูแลลูกไม่ดีพอแต่ยืนยันว่าทางครอบครัวไม่ได้ต้องการจะแบล็กเมลเพื่อเรียกรับเงินจากนายสมรัก หากอีกฝ่ายขอมาเจรจาด้วยตัวเองก็จะไม่เจรจานะเพราะจะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดโดยแม่เด็กให้สัมภาษณ์หลังเดินทางเข้าพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อไปขอความเป็นธรรมอยากจะให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่ถูกสังคมตั้งข้อสังเกตว่าเป็นขบวนการแบล็กเมลนายสมรักหรือไม่ครับ
ขณะเดียวกันมีหญิงสาว3คนที่ปรากฏในคลิปถ่ายภาพร่วมเฟรมกับนายสมรักที่ถูกนำภาพไปแชร์ในโลกออนไลน์นะคะ
ครับ
แล้วก็กลายเป็นกระแสวิจารณ์ในด้านลบเนี่ยก็ได้ออกมาร้องขอความเป็นธรรมคลิปนี้ค่ะ
ครับดูเหมือนแบบมุงๆกันอยู่เนาะ
มี ใช
แล้วมีการโอบกันด้วยมีกระซิบใกล้ๆกันด้วยหลายคนก็บอกอ๋อเสื้อขาวนี่สาวอายุ
่
17 หรือเปล่า
คือคนก็พูดถึงกันเยอะไงฮะแล้วก็มีอยู่3คนในคลิปอะค่ะที่สุดแล้วเขาก็ออกมาร้องขอความเป็นธรรมเนื่องจากไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 19 พฤศจิกายนเป็นการที่ให้นายสมรักอวยพรวันเกิด
ครับ
ที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะคะไม่ได้มีการไปดื่มกินด้วยกันไม่ได้รู้จักกันไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีแล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่นำคลิปนี้มาเผยแพร่ในโลกออนไลน์ด้วยซึ่งบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าได้สั่งให้พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อที่จะดำเนินคดีเรื่องนี้ต่อไปแล้วนะคะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะพอไปไล่อ่านคอมเมนต์โดนด่า แบบสารพัดมากเลยค่ะแบบ รับงานวันละ 3-4 คนบ้างเป็นเด็กเอ็นบ้างทรงนี้แบบอยากได้เงินจากไอ้นักมวยบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบ ไอ้ หลานตาเป็นคนดีอยากให้ตามาเห็นคลิปทั้งที่หนูไม่ได้เกี่ยวอะไรแล้วหนูใช้ชีวิตในสังคมยากมากเลยค่ะ
ด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าหลังตรวจสำนวนคดีเบื้องต้นพบพฤติการนายสมรักษ์เข้าข่ายความผิดพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารซึ่งมีโทษจำคุกหนักนะครับตั้งแต่ 1-10 ปีปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทตอนนี้พนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานคาดว่าจะขอศาลอนุมัติหมายจับได้ภายในวันพรุ่งนี้ แต่หากศาลพิจารณาออกหมายเรียกก็จะเชิญตัวมาแจ้งข้อกล่าวหา ส่วนกรณีที่พบคราบสารคัดหลั่งในห้องพักที่โรงแรมทางกองพิสูจน์หลักฐานได้เก็บไปตรวจสอบแล้วนะครับคาดว่าน่าจะรู้ผลภายใน2สัปดาห์ครับ
ขณะที่การสอบปากคำเด็ก 17 ปีล่าสุดพนักงานสอบสวนสภ.เมืองขอนแก่นพร้อมกับทีมสหวิชาชีพเข้าสอบปากคำเด็กที่สำนักงานอัยการภาค 4 แล้วนะคะหลังจากแพทย์ลงความเห็นเด็กพร้อมให้ปากคำเบื้องต้นพบเด็กอยู่ในอาการเครียดร้องไห้บางช่วงแต่ในภาพรวมได้ให้การว่าถูกนายสมรักกระทำอนาจารบนห้องพักจริงส่วนที่ไม่มีท่าทีขัดขืนช่วงที่ออกจากสถานบริการเนี่ยเพราะว่าไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้น โดยหลังจากนี้พนักงานสอบสวนเตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับนายสมรัก 3 ข้อหาก็คือ 1. พรากผู้เยาว์อายุมากกว่า 15 ปีแต่ยังไม่เกิน 18 ปี 2. พาไปเพื่อการอนาจารและ 3. กระทำอนาจารส่วนผลการตรวจร่างกายของเด็กอย่างเป็นทางการจะส่งมาที่พนักงานสอบสวนในวันพรุ่งนี้จากนั้นก็จะมีการประสานไปยังนายสมรักให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหาต่อไป
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นมอบหมายให้นายจักรพันธ์เอื้องสัจจะปลัดอำเภอนำหนังสือแจ้งการพิจารณาออกคำสั่งทางปกครองกับสถานบริการเพื่อให้มีโอกาสได้โต้แย้งแสดงพยานหลักฐานต่อจังหวัดภายใน7วันนะครับก่อนจะพิจารณาดำเนินการกันต่อไปหลังจากตำรวจแจ้งข้อหาสถานบริการปล่อยให้บุคคลอายุต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์เข้าไปใช้บริการและข้อหาเปิดทำการเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดครับ